ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าทำไมการทำร้ายร่างกายบางแบบ ถอนแจ้งความได้ แต่บางแบบถอนไม่ได้ แม้เราจะยอม แฟนทำร้ายร่างกาย แจ้งความแล้ว แต่สงสาร อยากถอนแจ้งความ ทำได้ไหม คำตอบคือ แล้วแต่ว่าเขาทำร้ายเราหนักแค่ไหนครับ กฎหมายแบ่งเป็น 2 กรณีชัดเจน กรณีแรก ทำร้ายร่างกายไม่สาหัส ถ้าเป็นการตบตี มีรอยฟกช้ำ แต่ไม่ถึงกับกระดูกหักหรือเจ็บหนัก แบบนี้กฎหมายเรียกว่าคดยอมความได้ กรณีนี้เราถอนแจ้งความได้ครับ แจ้งครับ สามารถไปแจ้งความประสงค์กับตำรวจ อัยการ หรือศาลได้เลย แต่กรณีที่ 2 ทำร้ายร่างกายสาหัส ถ้าถึงขั้นกระดูกหัก พิการ บาดเจ็บสาหัส หรือมีการใช้อาวุธ แบบนี้กฎหมายถือเป็นคดีอาญาแผ่นดิน กรณีนี้ต่อให้เราใจอ่อนแค่ไหน ก็ถอนแจ้งความไม่ได้ครับ เอ็กกาด ตำรวจต้องดำเนินคดีต่อจนถึงที่สุด แม้เราจะไม่ติดใจเอาความแล้วก็ตาม การถอนแจ้งความต้องทำโดยสมัครใจ ไม่มีการข่มขู่นะครับ แล้วเพื่อนๆ คิดว่ากฎหมายข้อนี้ดีไหมครับ ที่คดีทำร้ายร่างกายสาหัส รัฐไม่ยอมให้ถอนแจ้งความ แม้ว่าคนเจ็บจะให้อภัยแล้วก็ตาม คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ